วันไหนจ๊ะ
วันที่แปดเก้ามีนาค่ะ
กี่โมงอะกี่โมง
อ๋อ อ๋อ ฉันอยู่ฟชว
อ๋อ อ๋อ แล้วปันจะมาไหม
ผม ถ้าผมไม่ติดอะไรผมไปแน่นอน
พี่อนุญาตนะ
พี่เจนนี่
ปานพี่อนุญาตนะ
ไม่ไม่แต่ว่าผมคิดว่าผมคิดว่าผมไม่น่าติดอะไร แต่ว่าผมผมไม่อยากติดอะไรมากเลยเพราะผมอยากไปดู
มาดูแล้วพี่มีความรู้สึกว่าปันอาจจะติดใจพี่ก็ได้ เน็ตไม่ดีหรือปันไม่ พูดคะ
เปล่าครับ ไม่ใช่ครับพี่ผมเข้าผมไปเช็คตารางดูครับ ผมผม
อ๋อตารางวันที่แปดเก้าใช่ไหมแปดเก้ามีนาว่างไหม
ตารางดูผมผมไม่ติดไม่ติดครับไม่ติด ผมว่างครับ
ว้าว
พีพีแล้วถ้าคนทุกคนไปเขาจะได้เห็นอะไรล่ะเธอเธอจะโชว์อะไรป้าอภินิหารเธอครั้งที่แล้ว
ผม
คอนคู่เธอโชว์ห่วงเธอแบบ water สุด
ต้องถาม แล้วต้องถามพี่เบลเดี๋ยวดึงพี่เบลเข้ามาก่อน
ๆพี่เบลมา ไหมมันห้าคนได้หรอ
มันได้มากสุดกี่คนอ่ะพี่เจนนี่หนูไม่ได้ไลฟ์มาแบบสามสี่ปีแล้วมั้ง
หนูรู้ พี่ก็ปีนมาต้นมะพร้าวอย่างเดียวเนาะเทคโนโลยีพี่ก็ไม่ค่อยจะ รู้เรื่องมันได้กี่คนอ่ะมันได้สี่ปะ
มันน่าจะได้
ผมว่านะ
ก็น่าจะสี่นะสี่สี่
สี่ปะ ปันอยู่ ไหนอ่ะ
อยู่บ้านครับพี่ผมกลับมาเพิ่งกลับมาบ้าน
แล้วเจมีไนน์
แล้วตอนนี้ท
อ่ะ
อยู่ฮ่องกง
อ๋อ ไปทำงานเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ำแล้วปันล่ะคะทำงานเหรอคะ
ไม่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 ได้ทำงานครับ
อ๋อ
วันนี้ มาไลฟ์ กับพี่พี พี ล้วน
ล้วนๆเลยเหรอทำไม
เราไม่ได้เตรียม
ๆใช่
ถึงมา
กันเนาะ
ไม่ไม่ไม่เตรียมเลยแต่ผมเพิ่งตื่นอ่ะเมื่อกี้
ทำไมถึงอยากมาอะไรกับพี่พีพีคะ
เอาจริงผมไม่ ผมคุยกับพี่พีพีก็แบบถักๆหลายรอบแล้วผมจะนัดก็ไม่ได้นัดสักทีก็เนี่ยมาเจอ ในไลฟ์
คุยถักๆคืออะไรเหรอคะ
แบบว่า เหมือนแบบว่าผมมาเจอพี่พีพีแบบสวนไปสวนมาแล้วก็แบบ
อ๋อ
แบบโทรคุยบางทีก็โทรคุยอะไรอย่างเงี้ย
ฉันแก้ผ้าอยู่
เจมีไนน์ทำอะไรอยู่เหรอคะ
อะไรขอขอเสื้อผ้าเจ็บหน่อยค่ะพีพีเหรอ
ใช่
ครับ
ลิลลี่
สวัสดีคร
เจมส์เธอั
บ
เจมส์เธอถือกล้องเธอระวังด้วยเด้อ
ลิลลี่
ฉันก็ฉันก็ระวังอยู่
ฉันขอเสื้อผ้า
แป๊บนึง
เธอออกไปเคลียร์ตัวเองก่อนไหมเจมส์
เออไปแล้ว
บา
<laughs> ไปก่อน
ย
โอเคบ๊ายบายค่ะ
โอเคมาดูคอนเสิร์ตพีพีด้วยนะ
ไปค่ะ
ครับผ
บ
ม
เจอกันครับสวัสดีครับ
าย